หลวงพ่อเจ้าขาลูกมีลูกชายอยู่หนึ่งคนยังพูดไม่ได้เลยหมอว่าเป็นโรคทางสมองหาพระหลายองค์แล้วรักษาไม่หายบนว่าจะถวายลูกให้เป็นลูกหลวงพ่อโสธรปรากฏผลก็คือว่าเหมือนเดิมลูกก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ว่าถ้าหากว่าเอามาถวายหลวงพ่อแล้วคงจะพูดเก่งเหมือนหลวงพ่อเป็นแน่ หลวงพ่อเจ้าขาถ้าจะมาถวายจริงๆหลวงพ่อคิดว่าจะต้องนำอะไรอะไรมาเป็นพิธีกรรมบ้างเจ้าคะ
ไม่ต้อง
ไม่เอาอะไรเลยเหรอครับ
เขานำมาเองเอางี้แล้วกัน
ยังไงครับหลวงพ่อครับ
อันดับแรกปั๊บหากระตังไว้ก้อนหนึ่ง เป็นค่ารถ
ค่ารถของใครหลวงพ่อหรือของคนจะ
ไม่ใช่เป็นค่ารถนำเด็กมาไง
นำเด็กมา
นำเด็กมา ข้อที่สองบอกว่าถวายเป็นลูก ข้อที่สามถวายแล้วพูดได้ไม่ได้ไม่รู้
โอ้นี่รับรองอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ใช่ โธ่ เรื่องของประสาทมันแก้กันไงแล้ว
ไอ้เรื่องกฎแห่งกรรมมัน
เอานี้ดีกว่าบอกหลวงพ่อสี่องค์นี่ดีกว่า
โอ้ลืมไปเลยครับครับ
ดีกว่าเยอะใช่
มีอะไรก็ไปบนหลวงพ่อสี่องค์วัดท่าซุงนะอันนี้ดีกว่า
ดีกว่าเยอะนี่ก็เปะปะนะ
ครับครับนี่ผมเห็นด้วยครับ